สวัสดีค่ะ มื้อนี้อิสานบ้านยายจีน ยายจีนขายแตงโมแตงไทยเด้อพี่น้องเด้อ แตงไทยกะหวานหวาน แตงโมกะหวานพี่น้องเด้อ หน่วยละ 50 ถุงละ 20 พายเซ่พุ้นนะ ปลาแดกปลาร้าคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง แตงไทยกะมีหวานหวานพุ้นนะ ยายจีนพาชมแตงโม 50 บาทพุ้น ถุงละ 20 พุ้น สอบละ 20 อันนี้ 40 40 บาท สามหน่วย 100 อันนี้ 30 บาท สองหน่วย 50 อันนี้ 20 บาท สามหน่วย 50 นี่ มีหลายรุ่นพี่น้อง อันนี้กอกถุง อันนี้รุ่นกอกถุง อันนี้ 20 สามหน่วย 50 30 สองหน่วย 50 40 สามหน่วย 100 50 มีหลายรุ่นพี่น้อง หลายรุ่นหลายแบบ บักแตงไทยกะมีแต่อันงามๆ พุ้นนะ พุ้น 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 เหลืองเอ้อเฮ้ออยู่ปานเณรน้อย บักแตงลาวยายจีน แตงสิงคโปร์ยายจีน พุ้น พุ้น ออเดอร์สั่งกอกถุงไว้ถ่า พุ้น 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 มีแต่หน่วยใหญ่ๆ แตงลาว ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามคลิปอิสานบ้านยายจีน ขอบคุณหลายๆ ค่ะ